สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ยค่ะ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เรามาดูความคิดของเขานะคะ เขาคิด คิดอะไรเกี่ยวกับคุณ คนที่คุณนึกถึง ไก่ทองปราบชาละวัน วิตกกังวล เขาก็อยากอยู่ใกล้คุณนะพระนางสุพรรณมัจฉา มีคุณเป็นคู่ อยู่ใกล้มีความสุข เป็นคู่นะคะ พระรามกับนางสีดา เขาคิดเป็นคู่กับคุณ รักคุณ ห่วงคุณ พระพิฆเนศทรงหนู พระนางเบญจกัลยาณี คุณเป็นคนน่ารัก คนหล่อ คนสวย ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อยู่ใกล้มีความสุข คุณเป็นคนใจบุญใจดี เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ ความคิดเป็นคู่ แต่เขาดูเขาจะวุ่นวายใจวิตกกังวล คุณกับเขายังไม่เข้าใจกันนะคะ พระรามกับนางสีดา กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะสมหวังนะคะ ต้องผ่านอุปสรรคปัญหามากมาย เขา เขาอยากอยู่ใกล้คุณ มีคุณ มีความสุข คิดเป็นคู่กับคุณนะคะ หาทางออก เขาจะปรับตัว ถ้ามีอุปสรรคปัญหา ปรับปรุงตัวเอง แก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อที่จะมีคุณอยู่ใกล้ๆคุณ มีคุณเป็นคู่ ความอดทนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เพื่อที่จะมีคุณเป็นคู่เนี่ยค่ะ คู่กัน เขาว่าคุณเป็นคู่กับเขา ปรับปรุงตัวเอง เพราะว่าคุณอยู่ใกล้คุณนะ เขามีความสุขนะคะ ความสงบ ร่มเย็น ร่มรื่น มีความสุข ดูแลห่วงใย เอาใจใส่ ความสุข ความสบาย กำลังคิดนะคะ ความคิดของเขา คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ คิดเป็นคู่ไปกับคุณ แต่ก็ยังมีปัญหานะคะ เขา แต่เขาไม่ยอมแพ้ เพราะคุณน่ารักจิตใจดี แต่เขาวิตกกังวลนะคะ กดดัน ผันแปรทางอารมณ์วุ่นวายใจ เรื่องของคุณ ระหว่างคุณกับเขา เพราะใบแรกมายังต้องแข่งขันต่อสู้วุ่นวายใจ เอาชนะปัญหา การไม่ยอมแพ้ เขาจะต่อสู้ แข่งขันแย่งชิงนะคะ เพื่อที่จะมีคุณมาเป็นคู่ เป็นคู่มีความสุขมีคุณอยู่ใกล้ๆ เขาอยากเป็นคู่กับคุณมีคุณเป็นคู่ เขาจะต่อสู้อุปสรรคถ้ามีอุปสรรคปัญหาเอาชนะปัญหาเอาชนะใจคุณ แก้ไขปัญหาเขาพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะ ความสุขความสงบสุขกายสุขใจสุขสบายนะคะ สะดวกสบาย ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ง้องอนพูดคุยอยากอยู่ใกล้คุณคุณงอนนะคะงอนกันง้อคุณงอนน่ารัก ง้องอนพูดคุยกับคุณอยู่ใกล้คุณเขามีความสุขเขาคิด มีคุณมาเป็นคู่ รัก รักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณนะคะความคิดเขา เขารักคุณ อยู่ใกล้คุณมีความสุข เขาจะปรับปรุงตัวเอง ปรับตัวเข้าหาคุณเข้าหากัน ล้อเลียนแต่เขากำลังมี เหมือนมี มีสิ่งที่ต้องทำต้องแคร์อยู่นะคะ ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการค่ะความคิดของเขาเขากำลังแก้ไขอุปสรรคปัญหายังต้องแคร์เรื่องราวรอบข้างอยู่มากกว่าระหว่างคุณกับเขา เขากำลังปรับตัวแล้วมีคุณเป็นครอบครัวนะคะครอบครัวที่อบอุ่นชีวิตสดใส ยังยับยั้งชั่งใจเขาได้แต่คิด ยังไม่เป็นดังที่คิดที่ต้องการค่ะความคิดเขาอยู่ใกล้คุณมีความสุขการปรับตัวปรับปรุงตัวเองครอบครัวที่สดใส ยังต้องยับยั้งชั่งใจ ในเรื่องระหว่างคุณกับเขา ต้องมีภาระมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำนะคะในความแต่เขามีคุณ คิด เขาคิดเหมือนอีกด้านหนึ่งมีคุณเป็นคู่อีกด้านหนึ่งก็ยังต้องแคร์ต้องทำมีสิ่งที่ต้องแก้ไขนะคะเขาต้องนิ่งต้องยับยั้งชั่งใจต้องอดทนรอคอย รักรักในโลกเสมือน เขารักคุณแต่ก็ยังอยู่ในโลกเสมือนยังไม่เป็นจริงก็ได้แต่ฝันจะมาง้องอนอยู่ใกล้คุณ คุณน่ารักอยู่ใกล้นะคะเวลาคุณงอนแล้วคุณน่ารัก ยังไม่เข้าใจกัน แต่เขาก็จะปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ ถ้ามีอุปสรรคปัญหาขัดแย้งไม่เข้าใจกัน ไกลกันห่างกันยังมีปัญหาหลายๆอย่างอยู่นะคะ เขาจะปรับปรุงตัวเอง เขารักคุณที่เป็นตัวของตัวคุณ ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำ แล้วใบนี้ก็ยังอยู่ในปัญหา ถูกควบคุม ผู้ควบคุมยังมีปัญหามากมาย แต่เขาก็จะยอม ใน ในยอมอดทนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาจะแก้ไขนะคะ เพื่อที่จะมีคุณ ถึงมีปัญหาเขาก็จะแก้ไข อุปสรรคปัญหาเพื่อที่จะมีคุณ หลงเสน่ห์คุณ คุณน่ารัก เขาบอกว่าคิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ น่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ เสน่ห์แรง คุณเสน่ห์แรง เขาหลงไหลหลงเสน่ห์ คิดถึงคุณ คุณอยู่ในใจเขา เขาก็ต้องการเป็นครอบครัวไปกับคุณ ต้องมีเนี่ยยังมีปัญหาที่แก้ไขอยู่นะคะ ยังต้องนิ่งยับยั้งชั่งใจ คิดต้องเอาชนะ แล้วจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณก็ยังรักอยู่ในโลกเสมือน อยู่ในฝันก็มีคุณ เขายังมีคุณอยู่ในใจในความคิดนะคะ จับมือไว้แต่ไปคนละทาง เขาก็คิดมีคุณอยู่ถึงไกลกันห่างกัน หรือขัดแย้งหรือมีปัญหาแต่ก็มีคุณ เขาก็มีแต่คุณนะคะ ความคิดเขาเป็นคู่คุณ มาควบคุมคุณอยู่ใกล้คุณไม่ให้คุณมองใคร ไม่ให้ใครมองคุณ ปกป้องคุณ ความคิดของเขาค่ะ การให้อภัย ไม่ให้เอาปัญหามาทับถมเป็นคู่ คู่บุญ คู่ คู่ที่ดี ทำบุญร่วมกัน ที่มีความสุขนะคะ ร่วมยินดี ไม่ว่าคุณจะคิดจะเลือกจะทำอะไรเขาก็จะยินดีด้วยนะคะ การยินดี ร่วมยินดี หรือมีคนมาร่วมยินดีในความรักระหว่างคุณกับเขานี่ค่ะ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ ความคิดของเขามีคุณ แต่ยังต้องนิ่ง ยับยั้งชั่งใจ ต้องคิด ยังมีปัญหาแต่ต้องแก้ไข ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ ต้องทำอยู่นะคะ ก็ยังอยู่ในความฝันอยู่ เขาคิดที่จะมีคุณเป็นคู่นะคะ แต่ยัง ยังเป็นจริงไม่ได้ แค่คิด เราต้องนิ่ง ยับยั้ง ยั้งนะคะ ยังต้องนิ่ง ยับยั้งชั่งใจ ต้องอดทน รอเวลา เอาชนะอุปสรรคปัญหา ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ